ตอนที่วาดรูปสติกเกอร์ไลน์ใช่ไหมคะ ก็คือวาดตั้งแต่แบบช่วงประมาณปี 3 ค่ะ ประมาณปี 2014 2015 ราวๆนั้นเลย แล้วทีเนี้ยทางไลน์เขาก็มีตัวสติกเกอร์ไลน์ออกมาพอดีไลน์เพิ่งเข้ามาแรกๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจนะ พอเราใช้สติกเกอร์หมีบาวกับโคนี่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้สติกเกอร์ที่เป็นของเราเองด้วยเหมือนกันโชคดีที่เขาเปิดโอกาสให้เราค่ะ เราก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปสมัคร แล้วก็เริ่มต้นทำสติกเกอร์ไลน์ตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยสมายนะคะลลิดาธนานุประดิษฐ์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสติกเกอร์ Line Creator อยู่นะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการวาดรูปจาก Procreate เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ได้จริง แล้วก็สามารถทำให้สมายเนี่ยสร้างรายได้ได้ด้วยเหมือนกัน โดยการวาดสติกเกอร์ไลน์ทำ NFT หรือว่าทำออกมาเป็น Digital product ออกมานั่นเองค่ะ แล้วสมายก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้เรียนรู้จากโปรแกรม Procreate นะคะ แล้วก็สร้างภาพจากโปรแกรมนี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกคนเช่นกันค่ะสำหรับตัวคอร์สของ Procreate for Business นะคะ ก็จะเริ่มต้นสอนตั้งแต่การใช้โปรแกรม Procreate เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยแบบไม่มีความรู้อะไรเลยก็สามารถเรียนได้ แล้วก็ไปจนถึงการต่อยอดจาก Procreate นะคะ ไปยังโปรแกรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Rough Animator เอาไปทำเป็นสติกเกอร์ไลน์หรือว่าเอาไปลงขายในงาน NFT รวมถึงมาเจาะลึกเกี่ยวกับการคิดคอนเทนต์ การลงผลงาน แล้วก็การโปรโมทผลงานในช่องทางต่างๆ ด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจในการวาดรูปนะคะ แล้วต้องการสร้างรายได้ ก็สามารถมาเรียนคอร์ส Procreate for Business กับ Smile ได้ที่ FutureSkill นะคะ แล้วพบกันค่ะ